สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณตูนเมื่อไม่นานมานี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงเราจะมารับฟังไปพร้อมๆกัน วันนั้นคุณตูนได้นัดเพื่อนสองคนมานั่งดูฟุตบอลกัน เพื่อนสองคนของคุณตูนชื่อคุณนอและคุณเอก ทั้งสามได้นั่งรอดูฟุตบอลกันจนถึงเวลาประมาณตีหนึ่ง แล้วคุณเอกก็เอ่ยขึ้นมาว่าหิวเดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อน คุณเอกก็อาสาไปซื้อของเอง เพราะมีความอาวุโสน้อยที่สุด โดยยืมรถของคุณนอไปซื้อ ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ PCX ซึ่งจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ จนผ่านไปประมาณ 40 นาทีคุณเอกก็ยังไม่มา จนฟุตบอลหมดครึ่งแรกไปแล้วก็ยังไม่มา คุณนอจึงโทรหาคุณเอก คุณเอกก็บอกว่าทำธุระอยู่ ก็นั่งรอกันจนฟุตบอลจบประมาณตีสี่เกือบตีห้าก็ยังไม่กลับมา คุณตูนและคุณนอเป็นห่วงมากก็เลยเดินลงไปข้างล่าง ไปเจอยามประจำหอพัก ยามบอกว่าเห็นคุณเอกเอาเสื้อของวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาเอาเก็บไว้หน้ารถไปใส่ แล้วขี่รถออกไป คุณตูนและคุณนอก็คิดว่าคุณเอกเล่นพิเรนอะไร ทั้งสองจึงนั่งรออยู่หน้าหอพักอีกประมาณ 20 นาที คุณนอเลยโทรหาคุณเอกอีกที คราวนี้โทรติดแต่ไม่มีคนรับ บังเอิญว่ารถ PCX ของคุณนอจะมี GPS บอกตำแหน่งอยู่ด้วย คุณนอจึงลองเปิด GPS แล้วลองค้นหาตำแหน่งของคุณเอก ปรากฏว่ารถไปอยู่ตรงถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไปไกล คุณนอและคุณตูนตกใจมากกลัวว่าคุณเอกจะโดนปล้น คุณตูนก็เลยขับรถตาม GPS ไป พอขับออกไปได้สักพักก็ไปเจอตำรวจสายตรวจสองคนขี่รถจักรยานยนต์อยู่ จึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือ แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง คนอก็ขอให้ตำรวจร่วมเดินทางไปด้วย พอถึงตำแหน่งตามที่ GPS ระบุซึ่งสองข้างทางจะเป็นป่า ถนนจะถมสูงขึ้นมาจากสองข้างทางเล็กน้อย ทุกคนจึงลงไปหาคุณเอกในป่า ตรงนั้นมืดมากไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟเลยต้องใช้ไฟจากมือถือส่องทางเอา และแล้วทั้งหมดก็ไปพบคุณเอกนอนสลบอยู่ในป่ารก รถก็จอดอยู่ด้านข้าง ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจรีบเข้าไปหาแล้วตรวจดูร่างกาย จากนั้นก็พาขึ้นรถไปโรงพยาบาล พอถึงโรงพยาบาลคุณเอกก็รู้สึกตัวจึงได้เล่าให้ฟังว่า ตอนที่คุณเอกไปซื้อของเสร็จแล้ว ขากลับก็คิดจะกลับทางลัด ซึ่งเป็นถนนเส้นที่เล่าลือว่ามีคุณยายสปีด พอขี่ไปเรื่อยๆก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาโบกมือเรียกคุณเอกก็เลยจอดแล้ว ถามว่าเป็นอะไร น้องผู้หญิงก็บอกว่าวิ่งรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รอเห็นใส่เสื้อวิน คุณเอกเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองใส่เสื้อวินอยู่ก็เลยบอกกลับไปว่าใช่ แล้วน้องผู้หญิงก็บอกว่าช่วยไปส่งที่ถนนสายนี้หน่อย พ่อเขาทำงานแล้วก็พักอยู่ไซต์งานก่อสร้างตรงนั้น คุณเอกบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สวยมาก ใส่กางเกงขายาวสีดำใส่เสื้อเปิดไหล่สีชมพูผิวขาว คุณเอกก็ไปส่งจนไปถึงที่ตนเองนอนสลบอยู่ น้องผู้หญิงบอกว่าไซต์งานก่อสร้างของพ่อเขาอยู่ข้างในนี้ และบอกว่าให้คุณเอกจอดรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเขาจะเข้าไปทำธุระกับพ่อ เสร็จแล้วเดี๋ยวช่วยไปส่งเขาที่สถานีรถไฟเลย คุณเอกบอกว่าตอนที่น้องผู้หญิงเดินเข้าไปในป่าก็ได้ใช้แสงจากไฟหน้ารถส่องทางให้ น้องผู้หญิงเดินหายเข้าไปในป่าประมาณ5 นาที แล้วก็เดินกลับออกมากวักมือเรียกให้คุณเอกเข้าไปหา ลักษณะเหมือนกวักมือเรียกขอความช่วยเหลือ คุณเอกจึงขี่รถเข้าไปหา ทางซ้ายมือเป็นไซต์งานก่อสร้างที่ทำไว้ให้คนงานพัก แต่ไม่มีไฟฟ้าเลยมีแต่ตะเกียง น้องผู้หญิงคนนั้นร้องไห้แล้วบอกว่าช่วยด้วย พ่อของเขาได้เสียชีวิตแล้ว คุณเอกจึงเดินเข้าไปดูก็พบว่ามีผู้ชายนอนอยู่บนแคร่ไม้หน้าไซต์งาน แล้วก็เสียชีวิตแล้วจริงๆ น้องผู้หญิงก็ได้ถามคุณเอกว่าทำยังไงดี คุณเอกทำอะไรไม่ถูกอารมณ์แบบว่าตอนแรกแค่จะมาซื้อขนม ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ น้องผู้หญิงเลยบอกให้คุณเอกช่วยนั่งเฝ้าศพพ่อเขาสักครู่ได้ไหม แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินไปบ้านญาติที่อยู่ข้างใน น้องผู้หญิงก็เลยเดินถือตะเกียงเข้าไปข้างใน เวลาผ่านไปประมาณ10 นาทีก็ยังไม่กลับมา คุณเอกก็ใจไม่ดีอยู่เฝ้าศพคนเดียวก็กลัว จึงใช้ไฟมือถือส่องทางแล้วเดินตามน้องผู้หญิงเข้าไปข้างใน เดินไปได้สักพักก็เห็นยายแก่ๆคนหนึ่งยืนหันหลังให้ในความมืด คุณเอกก็ใช้ไฟส่องแล้วยายก็หันกลับมามอง คุณเอกเห็นยายกำลังเคี้ยวกบสดๆอยู่ คุณเอกร้องด้วยความตกใจแล้ววิ่งกลับออกมาทางเดิม ศพที่นอนอยู่บนแคร่ลุกขึ้นมาแล้วพูดขึ้นว่าไอ้หนุ่มตกใจอะไรวะ จากนั้นคุณเอกก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย ตอนเช้าก็ได้มีตำรวจสายตรวจเข้าไปตรวจสอบที่ไซต์งานที่คุณเอกได้เข้าไป ตำรวจบอกว่าตรงนั้นไม่มีไซต์งานตั้งอยู่เลย เป็นป่าทึบๆ สอบถามคนที่อาศัยอยู่แถวนั้นก็ได้ใจความว่า ในนั้นเป็นป่าไม่มีไซต์งานตั้งอยู่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้ฟังทางบ้านส่งเข้ามา เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับฟังพร้อมกันเลย ป้าเลื่อมเป็นหญิงชราข้างบ้าน สามีเสียไป10 กว่าปีแล้ว ป้าเลื่อมอยู่กับลูกหลานอีกหลายคน ผู้เล่ารู้จักแกตั้งแต่ยังเด็กจนสาว สนิทใจเหมือนเป็นญาติสนิทคนหนึ่ง ชาวบ้านชอบนินทาป้าเลื่อมว่าผิดกว่าคนแก่ทั่วไป ตรงที่รักสวยรักงามเกินเหตุ มองเห็นวัยชราเป็นศัตรูจนรับไม่ได้ แม่เป็นรุ่นน้องป้าเลื่อมหลายปี แม่เล่าว่าเมื่อสาวๆแกสวยมาก ผิวขาวสูงโปร่ง ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นที่หนึ่ง แม้จะแต่งงานมีลูกเต้า3 คนแล้วก็ตาม ป้าเลื่อมยังแต่งหน้าแต่งตัวสวยทันสมัยดูดีมีสง่า กิริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน ดิฉันชอบไปหาป้าเลื่อมตอนเย็นๆฟังแกเล่านิทานบ้าง เรื่องเก่าๆบ้าง โดยเฉพาะขนมกับผลไม้ของป้าเลื่อมอร่อยมาก บางวันก็เห็นป้าเลื่อมแต่งตัวสวยแกบอกว่าเพิ่งกลับจากร้านเสริมสวย ทั้งย้อมผม ทำเล็บนวดหน้าและลอกหน้า แถมขัดผิวมาด้วย เห็นผมขาวๆแล้วป้ากลุ้มใจหน้าตามันไม่ดีเอาซะเลย ทำผมทำหน้ามาสวยๆแล้วค่อยยังชั่วหน่อย บางวันป้าเลื่อมบอกว่าไม่สบายใจมีฝ้าขึ้นแก้ม ต้องไปหาครีมรักษาฝ้าดีๆมาใช้ ผู้เล่าเป็นงงเพราะไม่เห็นฝ้า ที่ใบหน้าขาวๆค่อนข้างเรียบตึง ผิดกว่าคนอายุใกล้70ทั่วไป ป้าเลื่อมต้องให้เข้าไปดูใกล้ๆแล้วชี้ที่สันแก้มขวา โธ่ เป็นจุดเล็กๆเท่านั้นเอง แค่นั้นป้าเลื่อมก็กลุ้มใจแล้ว เวลาผ่านไปเร็วจนเรียนจบมีงานทำ แต่เราก็ยังสนิทสนมกันตามเดิม ป้าเลื่อมซื้อผ้าตัดเสื้อมาฝาก ผู้เล่าก็หาเครื่องสำอางมาตอบแทนเป็นที่ถูกอกถูกใจกัน วันเวลาล่วงเลยแต่ป้าเลื่อมดูจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ แต่งตัวสวยแต่งหน้าพริ้งผมตัดสั้นย้อมดำเสมอ สร้อยคอสร้อยข้อมือ แหวนพลอยติดตัวตลอด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่าแกย้อมผมทุกอาทิตย์ เรื่องเงินทองไม่ต้องห่วงเพราะมีเก็บมากพอ แม้จะแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกๆแล้วก็ตาม ขณะนั้นป้าเลื่อมอายุใกล้75 ปีแล้ว วันหนึ่งแกก็เล่าเรื่องแปลกๆให้ฟัง เมื่อคืนก่อนนี้เองป้าเริ่มแน่ใจว่าตัวเองตายไปแล้ว ไม่ได้ฝันแน่นอนรู้สึกว่าตัวเองออกจากร่าง มายืนอยู่ข้างเตียงไม่รู้สึกเจ็บปวดหรืออะไรอาวรณ์แม้แต่น้อย แกยืนมองดูร่างที่ซูบผอมผิดตา ชั่วคืนเดียวเหมือนมีแต่หนังหุ้มกระดูกไม่มีผิด หน้าตาเหี่ยวย่นมีทั้งฝ้าทั้งกระดำเป็นที่น่าเกลียด ตามซอกคอก็มีขี้หุดเม็ดดำๆขึ้นเต็ม ทรวงอกเหี่ยวแห้งท่อนแขนและหลังมือมีเส้นเลือดเขียวๆแดงๆแถมมีกระหน้าเกลียดจนต้องเบือนหน้าหนี เมื่อก้มลงมองตัวเองที่ยืนอยู่ข้างเตียงก็ว่าไปถึงขั้วหัวใจ สาวสวยผิวขาวผ่องเนื้อหนังเต่งตึง ทรวงอกสะโพกกลมกลึง ท่อนแขนท่อนขาก็อวบอัดแข็งแรง เมื่อไปดูที่หน้ากระจกก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังมองตอบกลับมา หน้าตาที่เคยสวยในอดีตปากแดงระเรื่อ ยืนหมุนตัวอยู่หน้ากระจกบานนั้นอย่างพึงพอใจ ขณะนั้นเองบรรดาญาติมิตรและสามีที่ตายไปก่อนหน้านั้น ก็เข้ามาห้อมล้อมตัวแกไว้คล้ายมารอรับ แกว่าเห็นไม่ถนัดตานักแต่ก็รู้ได้ว่าพวกเขากำลังฉีกยิ้ม ซ้ำยังส่งเสียงโห่ร้องคล้ายพึงพอใจกันทั่วหน้า บรรยากาศรอบตัวเริ่มขมุกขมัว ลาก่อน ยายแก่ที่กลายเป็นซากศพไม่ช้าก็จะถูกหนอนกินจนไม่เหลือซาก ทันใดนั้นความเจ็บปวดก็พุ่งจี๊ดเข้าจับหัวใจ ป้าเลื่อมสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมานั่งหอบหายใจด้วยความเหนื่อย พอรู้ตัวว่ากลับฟื้นจากความตายได้ก็ร้องไห้โฮ แวบแรกผู้เล่าคิดว่าแกยินดีที่รอดพ้นจากความตาย แต่เปล่าเลย แกอาลัยอาวรณ์ร่างหญิงสาวของตัวเอง ป้าเลื่อมหยิบทิชชู่ซับน้ำตา และหัวเราะคล้ายจะเย้ยหยันตัวเอง ป้าเคยเป็นสาวสวยเหมือนหนูนี่แหละ ปากแดงแก้มแดง เต่งตึงไปทุกส่วน แข้งขาก็แข็งแรง ชีวิตมีแต่ความสวยสะดงดาม แต่ดูทุกวันนี้สิไม่รู้มันหายไปไหนหมดแล้ว แต่ป้ายังสวยอยู่นะ ผู้เล่าปลอบด้วยความสงสารถึงจะแก่กว่าแม่หนูตั้ง10 กว่าปี แต่ป้ายังดูสวยกว่าแม่หนูด้วยซ้ำ เมื่อก่อนเป็นยังไงหนูก็เห็นป้ายังสวยตามเดิมเลย น่ารักจริงแม่คุณป้าเลื่อมน้ำตาคลอ รวบตัวเข้าไปกอดพลางพึมพำเสียงเลื่อนลอย ป้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ตอนที่เห็นตัวเองยืนอยู่ข้างศพยายแก่คืนนั้นนะ ราวเดือนต่อมาผู้เล่าฝันเห็นป้าเลื่อมมายืนหน้าเศร้าอยู่ข้างเตียง ปากแกขยับเหมือนกำลังพูดแต่กลับไม่มีเสียงออกมา เข้าใจเพียงแค่ประโยชน์สุดท้ายตรงคำว่า ลาก่อน แล้วร่างที่แก่ชราก็กลายเป็นสาวสวยยืนส่งยิ้มให้ ป้าเลื่อมเมื่อตอนสาวๆนั่นเองวันรุ่งขึ้น ก็ได้ข่าวว่าป้าเลื่อมเสียชีวิตแล้ว หลับไม่ตื่นไปตลอดกาล โชคดีที่ไม่ต้องลืมตาตื่นขึ้นมาพบกับความจริงอันโหดร้าย ความจริงที่ไม่มีใครหน้าไหนหนีพ้น สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงกลางเดือนเมษายนเมื่อหลายปีก่อน เป็นงานบวชเณรภาคฤดูร้อนประจำปี โดยจะมีงานนี้ทุกๆปี และช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆทั้งหลายปิดเทอมใหญ่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก ในช่วงเวลาบรรพชาสามเณรในครั้งนั้น ทางวัดกำหนดโครงการบวชเณรทั้งหมด 15 วัน มีเณรที่มาบวชทั้งหมด 50 กว่าคน วันแรกเหตุการณ์ผ่านไปปกติ เปิดโรงการบรรพชาสามเณรในศาลารับรองหลังหนึ่งในวัด เป็นศาลากระจกทั้งหมดติดเครื่องปรับอากาศ และข้างๆมองลอดกระจกออกไปจะเป็นเมรุเผาศพ พระเณรถ้าจะเข้าห้องน้ำต้องเดินผ่านทางหลังเมรุ เพราะห้องน้ำอยู่ทางด้านศาลาสวดศพ 3-9 พอดีวันนั้นมีการเผาศพเพิ่งเสร็จ โดยจะมีถาดที่เจ้าหน้าที่โกยกระดูกออกมาใส่ถาดไว้ เพื่อรอญาติมารับในตอนเช้า การต้อนรับน้องเณรและการแนะนำตัวพระพี่เลี้ยงผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในพระพี่เลี้ยงที่ได้มอบหมายให้มาคอยช่วยดูแลเณร แล้วเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกก็ได้เกิดขึ้นในวันที่ 3 หลังจากฉันน้ำปานะเสร็จเรียบร้อย จะให้เณรเดินกวาดรอบวัดแบ่งออกเป็น4กลุ่ม กลุ่มแรกกวาดทางประตูหลังวัดถึงสะพานวัด กลุ่มที่2กวาดทางสะพานวัดไปจนถึงรอบเมรุ กลุ่มที่3กวาดจากหลังเมรุไปถึงศาลา5และกลุ่มสุดท้ายจากศาลา5ถึงลานจอดรถตรงโกดังเก็บศพ ที่สร้างไว้เหมือนเป็นคอนโดที่ไว้ใส่โลงศพที่ไม่มีญาติมารับ หรือญาติไม่พร้อมที่จะเผานั่นเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มที่2ซึ่งผมเป็นคนดูแลกลุ่มนี้ เณรต่างก็เล่นกันตามประสาเด็กๆ มีเณร 3-4 คนนึกพิเรนให้เด็กคนหนึ่งอายุประมาณ 12-13 ปีน่าจะได้ ก้มมองลอดใต้หว่างขาเพื่อพิสูจน์คำโบราณว่าผีมีจริงไหม พอเณรคนนั้นก้มก็เจอจริงๆอย่างที่โบราณว่า สิ่งที่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรับรู้ก็เกิดขึ้น ซึ่งเณรเล่าว่าเห็นเด็กสองตนและวิญญาณตนอื่นๆ กวักมือเรียกขึ้นไปบนเมรุ ซึ่งผมก็พอจะจับท่าทีของเด็กออก ก็เลยพูดลอยๆไปว่า เป็นวิญญาณก็อยู่ในส่วนของวิญญาณอย่ามายุ่งเกี่ยวกับคน ถ้าอยากได้บุญก็อยู่เฉยๆอย่าระรานกัน หลังจากส่งเณรเข้าโบสถ์เสร็จผมก็เดินขึ้นไปไขกุญแจเมรุ เดินขึ้นไปเช็คประวัติที่ผ่านมาในการเผาศพที่เมรุแห่งนี้ จนกระทั่งไปเจอบันทึกใบมรณะ2แผ่นเป็นชื่อเด็ก2คน เผาไปเมื่อปี 2551 ซึ่งเจ้าหน้าที่คนก่อนเป็นคนเผา และมันก็ตรงกับที่เณรเล่าให้ฟังว่าเห็นเด็ก2คนนี้ หลังจากทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ผมจึงพาเณร2คนนั้นขึ้นไปบนเมรุด้วยกัน โดยมีสัปเหร่อเป็นผู้ติดตามไปด้วย และได้จุดธูปทำการขอขมา พูดจบผมจึงให้เณรนำธูปไปปักที่หน้าเตาเพื่อเป็นการขอขมา หลังจากนั้นจะมาเจออีกที่ช่วงคืนวันสงกรานต์เป็นวันพระใหญ่และมีงานวัด ซึ่งทางวัดเปิดให้สรงน้ำพระ เณร และญาติผู้ใหญ่ หลังจากงานเสร็จสิ้นในช่วงเย็น เณรก็เห็นเด็กสองคนนั้นมายืนพนมมือไหว้ในชุดไทยของเด็ก และวิญญาณดวงอื่นๆก็เหมือนจะมารอรับส่วนบุญด้วย หลังจากนั้นมาอีก3 วันเณรก็ลาสิกขากันไป เหตุการณ์ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลย แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ